ที่ท่านรอคอยกับสาวน้อยมหัศจรรย์ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อุ๋งอิ๋งคนนี้มีพระคุณ ที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟนฮักหนูให้มันให้แก่น กับตักเป็นแฟนขอความเห็นใจ มวนกันต่อกันแล้วกันค่ะ ขอเสียงคนหัวหนองนะจ้า หัวใจตลอดกาวกะบ่นอน้อยบ่ซ้อนเว้าอีหลีน้องนี่ยังอ่อนสู่สิซ้อนเป็นน้องบ่ดี ใครบ่สงสารคำหักความนางมาโลดเด้อพี่ อย่าลงลงหล่อให้ลงว่าจี ให้หักอีหลี ทางพี่ถ้าอยู่ ละฟ้าเอ้ยสร้างบ่อยู่ จองเอาผู้มาใจ เอ้ย และความเป็นสาวพังพายใหญ่ขึ้นมา คะนิ่งสู่ และผู้ที่สู้ บ่มี จอย คนอีสานจ๋าส่งเสียงดังๆอีกรอบนะคะ ลูกเด้อแม่เด้อ เชิญเชิญ I love you ไม่รู้สิว่าใจ เด้ออายแม่นผู้ใดผู้พอไปจับจองที่มองที่มาที่นางน้อยใจสมอยก็ยังว่าได้เนื้อคู่น้องมีคู่เขาเพื่อกันผู้ยามเศร้าคนคือเฮาที่บ่มีผู้มักแต่บ่ รอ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  ให้พอ ที่เป็นผู้จังใดแน่ ขอเสียงแดนเซอร์ดังๆเนี่ยจ้า ใจเก๋หัวใจน้อยใจเก๋หัวใจน้อยหัวใจสาวสำน้อยก็มาคอยบอกเอ้ยถ้าได้ไว้ใจหักนะประตูใจรอผู้ประทันเคยพอ โอ้บอกเอ้ยน้อยเอ็นจอย วันกันต่อก็แล้วกันค่ะ FC สาวน้อยส่งเสียงดังๆอีกรอบเลยค่ะ ย้อนก่อนใจกันได้รอบนี้เด้อแม่เด้อ สะสมแสงจันทร์แค่ทานอร่อยพอแต่เห็นหน้าจอยนางเอกน้องสิ้นบังละเนาะผู้เคยนั่งลาน้องคืนหันมาไอ้ส่งยิ้มรอหยดน้ำตาได้พอเมื่อนี้นอรออายบ่เห็นแม่จากกระเซ็นใจเป็นมีวอนมีวอนหัวใจอ่อนพอนคือก่อนที่ผ่านไปโลนสำนักเอกน้อยผู้ใดที่คอยเอาใจมาปอนก่อนนี้นอนดอกคอยใจลอยขึ้นหัวแต่คนใจหายแรงใจ จอจอ ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นสายลมเวิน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 ดังสบันที่นั่งอ่านวันที่ไอ้ว่าจิตใจต้องมาหาวาสนาโหน้องน้องสำนางเอกน้อยน้องยังได้กว่าเขาอยู่พี่เสียกับพ่อสำนีหนักกับพ่อสำนีก็เลยลงหานะ แต่บอกไปยังสายพลาของเฮามันดอยอายยังไปลอยลอยทิมนางน้อยให้คอยห้ามคอยบอกคือตัวอาอายจังมักอายจังสอนนางอีใหญ่เจ้าติดอ่อนตอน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 นำเขา โอนซอนมา เศร้าลำคืนเมื่อบานจะยังมีงานเดินหารอยอยู่ที่สู่แห้งไม่ว่าท้อไปคือว่าโลน้ำตาไหลคู่บ่ลำบ่แลบ่สู้น้องคอยมาดอกคอยอายุเกิดมายังโอ้แรงใจให้ ไปนางลานางลาลืมไอ้นางลานางลาลืมไอ้ผู้บ่าวบางไรเด้อลาลืมง่ายฝ่าอุพายหัวเป็ดสีสะเกตบ้านน้องมาหังมาไหลลางแม่นหักใจกันเป็นพี่น้องกันที่ทำไอ้เป็นมาน้องกันที่คนเสีย เป็นคนน้อยอายมาเด้อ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 บ่ไม้มาฟังน้องเป็นหมอลำอยากให้ดังกับนางเอกน้อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอายเอิ้นคนของใจให้คืนคงให้คืนคง ขอบคุณค่ะ ที่บ้านตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวย สวยแล้วยังจะทำอีกสวยไม่ชมว่าตัวเองสวยแต่ชมแมวที่น่า ใจถึงได้ที่มองผ่านตาเป็นเพราะวาสนาก็ไม่มีผู้ชาย ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายมันยากตรงไหนแค่คนไปหวังฝันสวยไหมจ๊ะ สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ต้องแซวดูตัวนะ ขนาดแม่ใจเล็กไม่เชื่อแม่ไม่เป็นเจ็บเพราะเราแม่เกินหนุ่มไหนชอบก็เชิญจีบเอาเลยจ้าอีกรอบนะจ๊ะ สวยกว่านี้จะมีอีกไหมมีมาเนาะ คนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ ตัวจริงไม่ต้องชมหรอกนะนั่นก็เป็นเพราะว่าเราไม่ใช่หนังสือ คนมันใช่แบบแอปมือถือแต่เรานั้นหรือสวยแบบของแท้ ใครที่ว่าบ้านนอกกะสร้างก็ขึ้นชื่อว่านางบ้านารถแห่ ไปบุรีบางก็แล้วแต่นอสโนแค่ อะตัวแม่สยามตัวแม่จ๋าตัวแม่จ๋าเตรียมตัวให้พร้อมนะแม่นะ อย่าไป ขออนุญาตพี่แอนอรดีด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเจดีด้วยนะจ๊ะ เตรียมตัวอีกรอบนะจ๊ะที่รักจ๋า เอาแม่เอามาด้วยเนี่ย สวยกว่านี้จะมีอีกไหมแม่ลูกแม่งามวะ คนไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อย เป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกของมากมา แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ร้องนะแม่จ๋า สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่าขอบคุณค่ะ ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหัวมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ จะแม่นเพิ่นงามเนาะจะแม่นเพิ่นงามเนาะจะแม่นเพิ่นงามเนาะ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  เสียงปรบมือสวดๆค่ะ สวัสดีพ่อแม่ FC ทางอุดรธานีนะคะ Thank you ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าสำหรับเสียงปรบมือเด้อแม่เด้อ ผู้ใดอยากถึงเลขเสียงปรบมือดังๆอีกรอบนะคะ จ้า นี่บานนี้
แม่หยัง
แบ่งเขาออกแล้ว
ป้าแม่ป้ามาเอง
อาจารย์อาจารย์
นะ
อาจารย์เล่นดนตรีหมอลำแรปเปอร์ได้บ่
เพลงหยัง
หมอลำแรปเปอร์
แรปเปอร์ป้าผู้
อันที่มันฮิตได้กัน
ใดจีลองผู้ใดจีลอง
TikTok นั่น อันนี้จักท่อนน่ะ
เจ้าของร้องได้ไปแบบนี้
แม่
ขอบคุณป้ารองนะครับป้ารองเดนมาร์ก ชื่ออะไรว่าชื่อป้ารองอะไรพ่อมาเนี่ย
อีหยังก่อนจ้า รถแห่ทางใดแม่ โอ้ รถแห่ทางอุดร
พี่สาวพ่อโจ
อ๋อ โอ้ว่าค่ะขอบคุณพี่สาวพ่อโจด้วยนะคะ
จ้า
แต่สิล่ะเป็นตามาอุดรอยู่แม่แต่มาจังสีแบ่งเท่าหลายพูด ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ได้ค่ารถกลับบ้านแล้ววันนี้
เอาว่าอยู่นี่มีคารถมาอยู่จิ
ฮะ
ขอบคุณร้านตั้งยี่สุนซุปเปอร์สโตร์ใช่เหรอฮะไม่อย่าง
เอา แม่เรากำลังโจกอยู่แม่ของอาจารย์ดนตรีละจ้า
เนี่ย ขอบคุณ ขอบคุณป้ารองนะครับ
ขอบคุณค่ะ จ้า ค่ะ อ๋อของลุงสุบัน สมบัติไม่บอกค่ะโอ้ยลูกกับหูอื้อได้พ่อดนตรีอันนั้นโพด จ้า ยังก็พอ เจ้าของร้านอยู่ไสจ้า เฮียกบกับซอเอ อยู่ไหนจ้า ขอเสียงหน่อยเร็ว เอ้าคือมีจีดีไม่มันกลับไปนอนละติ
โอ้ย บอยเพิ่นถาขึ้นห้านอยู่
มาเด้
เดี๋ยวจะว่าสิเกิดพบปะขอบคุณพี่น้อง
อ
ลูกค้าทางร้านยิสุนซุปเปอร์สโตร์
อันรอบที่แล้วล่ะจำได้ว่า
นะ อะไรอย่าง อ๋ออาชีพว่าคืนแล้วท่านขอ
อ๋อ